มึงจะไปขอข้ามหนึ่งนะมึง เอามันเก่าเข้าไหม
มันเก่าก็ว่ามันเก่าในเบา
เอ๊ะ
จมพี่น้อง มีไปเรื่อยเลยพี่น้องนี่ อู้ อู้ สัปเหร่อคือบ่จมว่ะ พออีเสียพี่น้อง พูดอะ ปุ้ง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 อยู่ มีไปเรื่อยพี่น้อง จำมับ โอ้ หม่องนี้มันแหลวแฮงเว้ย หม่องนี้มันเลื่อน เลื่อน เลื่อนไปหม่องๆ เออ ขนาดคือบ่จมมาพุ่นน่ะ ฮะ โอ้โห มัดใส่ปะ มัดแม่ต้อง <laughs> นั่น มัดใส่ก็ ของใส่ก็มอเตอร์ บ่ดูดวะ <laughs> มัด มัด มัดนี่ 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 กัน ฮะ เดี๋ยว ดึงขึ้นได้แม่นบ่นี่
ซ้ำสมอฝังได้เลยดิ ซ้ำนี่
ซ้ำ ซ้ำนี่มาเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเคียงเลยหรอก
เออ
เคียงเลย
ขนาดรถใหญ่มันก็ยังเอา
โอ้ย เห็นแต่ว่ากันเฮ็ดตอนไหน
โอ้ย ใหญ่พี่เจริญเอามาลงด้วย ที่คันล่างว่าชม <laughs> อ้าว พี่น้อง ทำการแสดงพี่น้องมาเลย วินาทีลุ้นระทึกพี่น้อง พี่บอกได้เปล่า ไป ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ สระน้อย โอ้ สระน้อย โอ้ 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 แจ๋ว แจ๋ว จัดไปหนึ่งหลุม แรงดี แรงดี ปาจาดว่ะ แรงอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ โอ้ สป ยิ้มเปื่อยๆ เลยพี่น้องว่าเด้ ดึงขน่อยขึ้นได้แล้วเนี่ย เอาอีกรอบ <laughs> ปาชาติในมื้อนี้ โอ้ ลงทุนเต็มที่พี่น้องมื้อนี้ นี่หมุนโชว์เลย สป เฮา มื้อนี้รถกระป๋องต่อรถกระป๋องพี่น้อง เจอกันมื้อนี้ แต่ว่ารถ สป. หนักกว่าพี่น้อง เหล็กมันหลายพี่น้อง ตัวนี้ส่วนหลายสิเป็นไฟเบอร์พี่น้อง หมู่ฝาครอบฝาหยังเป็นไฟเบอร์ ติดคอแล้วบ่ต้องหมด <laughs> โอ้ ติดคออีกแล้ว อย่างงี้งึกๆ งักๆ อย่างหัวหน้า ไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ จัดไปแล้วหนึ่งหลุมครับวันนี้ เบาๆ แล้วครับ ว่ามันสระหน่อยวะพี่น้อง ไปแล้ว โอ้โห <laughs> เล่นหนีไปทางไหนเนาะ องค์นั้นเนาะ เออ มันคือขาดนะคุณน่ะ เกี่ยวอยู่ดีๆ พี่น้อง เป็นจังซี่
เมื่อกี้ยังเป็นพระเอกเลย
อู้
เข้ามาหรือหมูมา
มันคือยับเยินจังซี่ เอ๊ะ มึงดูหน่อยสิ ไหวบ่ สองเส้น เรียบร้อยพี่น้อง ขาดยับเยิน เมื่อกี้กำลังกู้ขาน้อยขึ้นมาพอดีเลยนะ โอ้ พระเอกเลยมันนี่
ไม่น่าเอามันออกเลย
เออ นั่นๆ มันพันอยู่ในลูกเตะเจ้าเนี่ย
พันอันนี้
มันปีนโดนแล้ววะนี่ จะบ่ได้เบิ่งบ่ ปีนจนมันขาดนี่
มันบ่ได้ปีนนะ น้ำมันมันฟงใส่มัน มันฉีก ฉีก ฉีกขาด
แม่นเหรอ
มันเข้าไปในนั้นแล้วเหรอ เจ้าต้องเอา
กำลังคล่องเลยมาหันนี่ เอา จวดไหมเฮามานี่ สุเช่าเห็นว่าสุเช่ามานี่
แค่สองเส้นนี่เหรอ
ไหวบ่เนาะ สองเส้นนี่เนาะ
ไหวสิ ระดับนี้แล้ว
ฮ้อนบ่ คำคิงมึงกันวะ <laughs> คำคิงมึงมันฮ้อนยังไงเครื่อง เอา เอาพี่น้อง สู้ต่ออีกพี่น้อง ปลุกขึ้นมาฆ่า จวด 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 แล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ท้าสู้ ท้าสู้คันอีเขียวนาโนมื้อนี้ มันสู้บ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ปีนี้ฟันกลมๆ เลย ปีนี้สัปเหร่อเฮาได้งานหลายครับ 70 ไร่ครับ เบิดปีครับมื้อนี้ มีฮอดไม้หยังมื้อนี้ ไม้ตีหนูนะ ไม้หยังมื้อนี้ เออ ไป ไปทางไหนลูกพี่ ขึ้นนี่ได้ป่ะลูกพี่ <laughs> ไปบ่เนาะ ไปบ่เนาะ โอ้ โอ้ ตัวเดินแรงแท้ ห้วย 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 หงายหลังนะลูกพี่ ไป <laughs> ไป วางคอลงต่ำๆ ฮะ เป็นจังได๋ วางคอลงต่ำๆ ลูกพี่ วางคอลงต่ำๆ เออ โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ให้บอก เดี๋ยวหนึ่งคือให้บอกเนี่ยเนาะ พี่นี่ มาแล้วครับพี่น้อง อีเขียวนาโนพี่น้อง อีเขียวนาโน โอ้ เกี่ยวนำกันนี่สิได้แบ่งเท่ากันบ่เนาะ นี่จะแบ่งให้อีเขียวนาโนหลายกว่าเด้นี่พี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว นี่ยังพี่น้องเบิ่งนี่ อาด สัปเหร่อแล่นลงมาพี่น้องเบิ่ง ดินเหลืองปูดขึ้นมาเลยพี่น้องนี่ แข็งน้อยเนาะ อันตรายเลยว่าดินแถวนี้วะ เอา แต่เบิ่งเขียวนาโนเฮาสิจมอีกบ่พี่น้อง ผู้ใดสิจมระหว่างเขียวนาโนกับสัปเหร่อเฮา บริเวณนี้มันเป็นไอ้จอมปลวกเก่าพี่น้อง เป็นโพนบักใหญ่เลยแหละ จวดจวดลูกพี่ สู้ สป. ได้บ่ลูกพี่ โอ้ คล่องขนาดวะ โอ้ จมไหมน่ะ จม จม ไปแล้ว ไงกุ๊บไปเลย โอ้โห เขามันผุแห้งพี่น้อง กรอบแห้งเหรอ ฝุ่นไหลพี่น้อง แห้งแห้ง <coughs> บาดว่าต้องงานนี้ต้องมีจมอีกแน่ๆ พี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เลยพี่น้อง สวัสดีครับผม